บอกสามก็เอาสี่
เอาสามครับ
แล้วแต่
สี่สี่สี่ โอ้ยผมผมมาดูมวยแล้วผมไม่ได้มาดูการหลบหลีก
อีโป้ครับอีโป้ครับอีโป้ อีโป้ครับ
กรรมการสับมือชกหน่อยดิเตือนนักมวยหน่อยกรรมการ
ไม่ต่อยให้ต่อยห้านาทีนะ
เราไม่ต่อยให้ต่อยห้านาทีนะครับกรรมการบอกเขาจะลุมต่อยกรรมการแล้วงานนี้
เฮ้ยกี่นาทีแล้วเรื่องนี้
โอ้ยลุกเหงื่อไม่ออกเลย
เดี๋ยวดิลุงเร็วเร็วหน่อย
ลุงเร่งเหงื่อหน่อยลุงเร่งเหงื่อหน่อย
ลุงลุงลุงเร็วเร็วนะ แข้งนะ ครับครับ เฮ้ยเฮ้ย ได้เลย
อ๋อ โดนบัตรเลยเสียจังหวะ
ไม่เท้าพี่เต้นยกพอดีแล้วเท้ายิงไปเหยียบ
อ๋อ
เขาเหยียบเท้ายิง
ถึงว่าเอ๊ะไม่ได้โดนบัตรนี่หว่า เฮ้ยกรรมการนับมั่วเลยโดนต่อยแล้วน่ะ
หนึ่งนาทีสี่สิบครับหนึ่งนาทีสี่สิบ หนึ่งนาทีสี่สิบแล้วครับ
เอาไปใครเอาใครแล้ววะ วันเนี้ย เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเหลือหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย ต่อยด้วย เร็วครับเร็วเร็ว โอ้สวยครับสวย
กรรมการกรรมการแยกสิ นักมวยกอดกันน่ะ อ่าเหลือสามสิบวิแล้วครับสามสิบวิเร่งหน่อยเร่งหน่อย อ๋อ อ๋ออ๋อ นับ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  เอากรรมการได้บีบคอนักมวย
โอ้ย